สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ คนรอรักเก่านะเอ่อมีนกรกฎแล้วก็พิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ มาดูว่ารักเก่ามีเกณฑ์กลับมาไหมในเดือนเมษายนนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็แยกย่อย สิบสอง ราศีที่เป็นราศีคนเก่าของคุณนะคะ มา มาเริ่มกันที่สถานการณ์ความรักก่อนเนาะ โอเค ในฝั่งคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำที่กำลังรอรักเก่าอยู่ สถานการณ์ความรักเดือนเมษาจะเป็นยังไง Page of Swords นะคะ แปดดาบ ก้าวดีไหม ไม่ก้าวดี เอายังไงจะอยู่ที่เดิมหรือจะก้าวออกมาสองจิตสองใจ กังวลใจ มีกำแพง มีความกลัวคนใหม่ จะเป็นความรักที่ดีไหม ความใหม่จะ เอ่อ คนใหม่จะเป็นความรักที่เหมือนคนเก่าหรือเปล่า แบบฉันจะผิดหวังไหม ฉันจะหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่า แล้วก็อีกใจนึงก็คือ คุณยังรอคนเก่าอยู่ คุณยังโฟกัสที่คนเก่าอยู่นะคะ อันนี้คือถ้วยเก่าเนาะ คนเก่าที่คุณยังโฟกัส อันนี้คือความรักครั้งใหม่ หรือถ้วยใหม่ที่เข้ามานะคะ ดูเหมือนคุณจะยังโฟกัสที่คนเก่าอยู่นั่นเองนะคะ เห็นไหม ความรักครั้งใหม่เข้ามา เขาอยากที่จะพัฒนา ประมาณว่าไม่เชิงพัฒนาแบบนั้นหรอก แต่แบบ อยากเรียนรู้ อยากทำความรู้จัก อยากเรียนรู้กับตัวคุณนะคะ อยู่ที่คุณจะเปิดใจหรือเปล่านั่นเอง แต่ดูเหมือนแบบ ขาเออก้าว ก้าวดีไหม หรือยังไงยึกยึกยักยักกับตัวเองอยู่นะคะ ชาวธาตุลม หรือคนอายุน้อยกว่า หรือคนที่มีบุคลิกที่เป็นเด็กมากกว่านะคะ ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งคนเก่าของคุณกันบ้าง สถานการณ์ความรักคนเก่าของคุณเป็นยังไง Emperor นะคะ Knight of Pentacles สิบ ดาบ สิบ อ่า เก้าถ้วยนะคะ The Fool โอเค คนคนนี้นะคะ ชาวต่างชาติค่อนข้างเด่นนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่แบบเก็บอาการ เก็บความรู้สึกตัวเองพอสมควรนะคะ คนที่เขาชอบ ดันไม่ชอบเขานะคะ อาจจะโดนหักอกหรือโดนแบบเหมือนให้ความหวังแต่จริงๆสุดท้ายมันอาจจะไปไปต่อไม่ได้นะ สิบ ดาบเลยนะ เก้าถ้วยสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไปเด่นๆอีกทางนึงก็คือมีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกัน หรือว่าเป็นชาว แอล จี บี ที หรือชาว แอล จี บี ที คิว ด้วยนะคะ สุดท้าย The Fool นะคะ คือก็ต้องกลับไปเป็นคนโสดนะคะ ไปหลั่นล้าไปล่าเริงไปอะไรของเขา เพราะว่าเหมือนแบบมันมันแป๊กนะ เป็นฟิล เป็นฟิลแป๊กนิดนึงสำหรับฝั่งเขานะคะ โอเค ขยายหน่อย ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งของคุณนะคะ บนบาน บางคนอาจจะมีความมูเตรูเบาๆนะคะ อธิษฐานขอพรความหวัง worship นะคะ wish คือขอพรเนาะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณกลัวว่าความรักครั้งใหม่เข้ามาจะเป็นกับดักหรือเปล่า เขาจะเข้ามาแล้วแบบ จะทำให้เราเสียใจไหม จะหนีเสือป่าจระเข้ไหม อย่างที่บอกนะคะ คุณอยากเอาเขาไว้เป็นแบบ feel เพื่อนก่อนดีกว่าหรือเปล่า นะคะ คุณอยากเอาเขาเป็น feel เพื่อนไปก่อนอะ เออ บางคนในที่นี้เลือกที่จะแบบ คุมขังตัวเองนะคะ คุมขังตัวเอง กักขังตัวเอง ไม่ใช่ว่าแบบกักขังขนาดนั้น แต่เป็นแบบ ไม่ มันกล้าๆกลัวๆที่จะเปิดใจใหม่อะนะ อืม ต่อไปนะคะ สถานการณ์เพิ่มเติมในฝั่งของเขา introvert นะคะ โจรกรรมนะคะ แล้วก็พิธีกรรมเมจิก เขาก็มีความมูเตรูของเขาเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันมีความเหงาเข้ามาเยอะนะคะ เพราะว่าคนที่เขาชอบนั้นก็ไม่ได้ชอบเขานั่นเองนะคะ ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัว สุดท้ายก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปต่อในลักษณะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะอยู่ในช่วงคนคุยหรือ ปล่อยกันไปนั่นเองนะคะ ในที่นี้นะ เขาจะคุยกับคนที่มีเจ้าของ หรือคุยกับคนที่มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกกันบ้างที่เขามีต่อคุณอยากกลับมาไหม หรือคิดรู้สึกยังไงกับคุณในเดือนเมษายนนี้นะคะ Strength สามไม้เท้า อ่า สองถ้วย แล้วก็แปดไม้เท้า โอเค เขารู้สึกว่าคุณหันหลังให้กับเขาไปแล้วนะ เขาเห็นว่าเขามีการส่องนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบ แข็งแกร่งอะ สตรองกว่าที่เขาคิดเยอะนะคะ แล้วมองว่าคุณน่าจะแบบหันหลังให้กับเขาไปแล้ว ในขณะที่เขากลับมาคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมีให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนคุยเก่านะ หรือว่าคนรักเก่าก็ตามนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากกลับมามีการสื่อสารหรือมีการติดต่อกับตัวคุณ แล้วเขารู้สึกว่าคุณดูดีขึ้น นะคะ ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้นนะคะ ทีนี้ฝั่งของคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ห้าไม้เท้า สับสนในใจ สามดาบจะเอายังไงดีอะ คนนี้ฉันก็ยังไม่ได้ลืมอะ แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาไม่มา เขาจะยังไงกับฉันแบบ ฉันก็ไปไม่เป็นนะคะ สามดาบ ไอ้จริงๆสิ่งที่เขาทำกับเราไว้มันก็ยังฝังใจด้วยนะ แต่คุณก็ยังแบกความรู้สึกเหล่านั้นไปกับคุณอยู่ นะคะ แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่า แล้วยังไงอะ คน คนใหม่เขาก็ ก็ไม่แย่นะ ก็น่าสนใจ แต่ก็กลัวเขาจะไม่ดีเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งคนเก่าเราก็ยังรู้สึกอยู่นะคะ จะไปทางไหนดีอะนะ เดินไม่ถูกเลยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง นะคะ สับสนกับตัวเองพอสมควรเลยนะคะ เห็นไหม ความรู้สึกที่มันตีกัน ค่อนข้างสับสนทีนี้ ขอข้อความในใจเขาหน่อย อืม ข้อความในใจเขานะคะ เอานี้ อันนี้เด้งออกมานะ โอเค I just dream and wish for everything ฉันแค่ฝันแล้วก็ขอว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะแบบเป็นไปตามที่ฉันขอจะได้ไหม เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับเธอ หรือความรู้สึกของเธออะไรอย่างเงี้ย ว่าจะสามารถยังคุยกันได้อยู่หรือใดๆ Light นะคะ แสงสว่าง หวังว่าหวังว่าตรงนั้นจะยังมีแสงสว่างให้กับฉันอยู่ Wrongful advice นะคะ ฉันไปได้รับคำแบบว่าตัวเขานะ ฉันไปได้รับคำแบบคำแนะนำหรือที่ปรึกษาที่แบบผิดผิดถูกถูกมานะ ฉันก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันที่จะที่จะแบบต่อกับเธอยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ I meant what I said นะคะ ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกับคุณก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ เขาก็หมายถึงแบบนั้นแหละนะคะ อืม I'm terrified นะคะ ฉันไม่เคยจะจินตนาการถึงสิ่งที่มันจะต้องแบบ perfect ขนาดนั้นหรือสมบูรณ์แบบขนาดนั้น เขาไม่ได้ต้องการให้คุณแบบ perfect ขนาดนั้นเพื่อเขาหรอก แต่เขารู้สึกว่าเหมือน I meant what I said ก็คือแบบฉันก็คือมองว่าตรงนั้นมันยังจะยังมีแสงสว่างอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็หวังว่าคุณจะยังมีความรู้สึกให้กับเขาอยู่ถ้าเขาเป็นถ้าเขาเลือกที่จะติดต่อมาหาคุณใดๆนะคะ ต่อไปนะคะ บทสรุป บทสรุปนะคะธาตุน้ำ สามถ้วย โอเค จะเป็นรักสามเศร้าในใจกุบกิบกุบกิบระหว่างคนใหม่กับคนเก่า คนเก่าก็มีโอกาสที่จะติดต่อมานะคะ เห็นไหมคนเก่าที่เดินไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมา ส่วนคนใหม่ก็มีเข้ามาเช่นกันนะคะ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมหน่วงหน่วงใจเก๋ๆนะคะ Calling in your soulmate นะคะ บางคนมีการแบบอธิษฐานเกี่ยวกับเอ่อเนื้อคู่ความรักที่สมหวังนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ This could be the one let your friend help you นะคะ ตรงนี้คือมองว่าคนเก่าก็เป็นคนที่ใช่ของคุณนั่นแหละนะ อาจจะต้อง let your friend help you หรือว่าต้องมีตัวกลางนะคะ ที่จะสานระหว่างตัวคุณตัวเขาและตัวเขามาที่ตัวคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดู สิบสอง ราศีแยกย่อยนะคะ ว่าราศีใดมีเกณฑ์ที่จะกลับมาหาคุณบ้าง หรือไพ่จะสื่ออะไรระหว่างเขาถึงคุณ โอเค เริ่มที่เมษนะคะ เมษจะกลับมาไหมคะ เมษ Judgment Lovers นะคะ แปดดาบเขาอยากกลับมานะคะ เขายังมีความรักที่ลึกซึ้งให้กับคุณอยู่ แต่เขากล้ากล้ากลัวกลัวเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ย คุณหันหลังให้กับเขาแล้วใช่ไหม หรือยังไง หรือแบบกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะเข้ามานะคะ สับสนกับตัวเองใช้ความคิดเยอะนิดนึงนะคะ ในการ take action เนาะ ต่อไปค่ะพฤษภกลับมาไหมคะพฤษภ พฤษภนะคะ สามดาบ The Moon ถ้าไม่เท้าคนคนนี้นะ มีการแบบ มีปัญหา มีประเด็นกันเยอะ จัดๆเยอะมากๆเลยนะคะ มองว่าเขาหันหลังแล้วเนาะ โอกาสที่จะกลับมานั้นค่อนข้างน้อยนะคะ หรือยากนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้นะ ทะเลาะกันเยอะวุ่นวาย บวกกับว่าชีวิตเขาในช่วงนี้มีความวุ่นวาย มีความเยอะสิ่งด้วยแหละ นะคะ หรือไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ เมถุนกลับมาไหม เมถุนนะคะ เก้าเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึงนะ แต่ว่ายังไม่ได้กลับมา ยังไม่ได้มีการ take action ที่จะกลับมา เพียงแค่รู้สึกคิดถึงเท่านั้น นะคะ คิดถึงค่ะนึงหาฝันถึง นะคะ ต่อไปกรกฎ กรกฎนะคะ Ace of Cups The Star คนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาเนี่ย แต่เป็นแนวเช็คเรตติ้งนะ จะมาแล้วก็จะไป มาแล้วก็หาย หายตัวนิดนึง นะคะ ต่อไปค่ะ สิงห์กลับมาไหมคะ จะกลับมาหาธาตุน้ำไหม โอเค สับสนกับตัวเองการสื่อสารนะคะ หนักอกหนักใจคิดเยอะมากๆนะคะ แบกความหวัง แบกความคิด แบกนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมาย แต่ท้ายที่สุดเขาจะกลับมา อยากปรับความเข้าใจกลับมาขอคืนดีคนคนนี้ดูแล้วอยากจะกลับมาคบนะคะ ไม่ได้มาแล้วก็หายนะคะ อยากกลับมาปรับความเข้าใจคืนดีกับคุณนะคะ ต่อไปกันย์ค่ะ กันย์จะกลับมาไหมคะ Judgment นะคะ มีโอกาสได้ยินข่าวสารจากเขานะ แค่ข่าวสาร แต่ว่าในเรื่องของการ take action ยังไม่ได้กลับมา เพราะว่ามีกำแพงกลางนะคะ อาจจะเป็นข่าวสารที่ได้ยินจากใครกับใครมาอีกทีหนึ่ง บางคนเนี่ยมีการปิดกั้นการบล็อกกันนะคะ ว่าจะคุณบล็อกเขา เขาบล็อกคุณ หรือคนรอบข้างอาจจะไม่ได้ support คู่นี้เท่าไหร่ นะคะ ต่อไปค่ะตุล อุ้ย The Sun เด้งออกมานะคะ ตอนจับไพ่ โอเค สำหรับคนนี้มีโอกาสค่ะ ที่จะได้มีการเริ่มต้นใหม่กับกับคุณอีกครั้งนะคะ เขายังมีความรู้สึกที่รัก แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อคุณอยู่นะคะ จะมีในเรื่องของการสื่อสารเข้ามานะคะ เข้ามาทางการสื่อสารโดยตรง นะคะ ต่อไปพิจิกกลับมาไหม เจ็ดไม้เท้า เก้าเหรียญ สามดาบนะคะ โอ้คนนี้ยังไม่กลับนะ ดูเหมือนจะถ้ากลับเข้าไปเนี่ยจะกลายเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคน บวกกับว่ามีกำแพงตรงกลางอุปสรรคกลางอาจจะหมายถึงคนปัจจุบัน นะคะ ต่อไป ธนู ธนูกลับมาไหมนะคะ Chariot นะคะ Strength เขามีการเดินหน้าแล้วนะ เขามีการเดินหน้า move on แล้วนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าท่าทีเขาก็นั่นแข็งอะยากที่เขาจะยอมอ่อนแล้ววนกลับมาหาเรานะคะ แล้วเขาก็ดูจะ enjoy กับชีวิตมากๆนะคะ บวกกับตัวเลือกที่มากกว่าหนึ่งคนด้วยนะ โอเค หลั่นล้ากับความรักมากเบอร์ ต่อไปมังกรนะคะ ธนูและมังกรนะ Nine of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญสำหรับคนคนนี้มีโอกาสที่เขาจะวนกลับมาติดต่อมาหาคุณนะคะ กลับมา มางอนง้อนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ต่อไปค่ะกุม กุมกลับมาไหม สิบถ้วยนะคะ The Sun โอเค คนคนนี้มีการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตไปแล้วนะคะ อาจจะมีแฟนนะคะ มีการเดท มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่นะคะ ต่อไปค่ะสุดท้ายมีนนะคะ มีนกลับมาไหมคะ Queen of Swords สองถ้วย เจ็ดดาบ คนคนนี้เขายังรักและอยากส่องคุณ แล้วมีโอกาสที่จะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะ แต่อาจจะรอนิดนึง เพราะว่าอีโก้เขาขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อีโก้เขาสูงค้ำคออยู่ด้วยเชิด เชิด รู้จักไหมคำว่าเชิดนะคะ เชิดไปยันดาวอังคารเรียบร้อยนะคะ แต่ในใจก็ยังรักนะ ปากไม่ค่อยตรงกับใจเท่าไหร่นะคะคนนี้ โอเคค่ะ คลิปของธาตุน้ำก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ